สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนภัทร ยี่อู้ มาจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 12 บ้านเอก วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การสอนพี่ชายที่เป็นออทิสติก ในการล้างมือด้วยสื่ออินโฟกราฟิกครับ สำหรับสาเหตุและเหตุผลที่ผมทำโครงงานนี้ก็เพราะว่าพี่ชายผมเป็นเด็กออทิสติก ซึ่งมีพัฒนาการเรียนรู้ที่ค่อนข้างที่จะช้า และพี่ชายผมมีนิสัยอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ค่อยชอบล้างมือ และไม่รู้จักวิธีการล้างมือถูกต้อง ส่วนใหญ่พี่ชายผมจะทำความสะอาดมือด้วยการใช้ผ้าเช็ดมือเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมันเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อโรคจากสถานการณ์โควิด-19 ในปัจจุบัน ดังนั้นผมอยากให้พี่ชายหันมาสนใจในการล้างมือและสามารถล้างมือได้อย่างถูกต้อง
ล้างมือ สองมือลูก อ้ามือ เบมือออกแล้วก็ล้าง ถูถูถู
ดังนั้นผมจึงตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่า ถ้ามีสื่อในการช่วยกระตุ้นให้พี่มีความสนใจ และช่วยสอนให้รู้จักการล้างมืออย่างถูกวิธี ก็จะทำให้พี่ ล้างมือได้อย่างถูกต้อง ต่อมาเป็นขั้นตอนการวางแผนและการทดลอง 1. การรวบรวมข้อมูล ซึ่งผมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสื่อที่จะมาช่วยสอนพี่ชายผม ซึ่งผมค้นพบว่าควรเป็นสื่อที่เกี่ยวกับรูปภาพ ผมจึงใช้สื่ออินโฟกราฟิก รวมทั้งการหาข้อมูลเกี่ยวกับการล้างมือเพื่อที่จะช่วยสอนพี่ชาย หลังจากที่ผมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโครงงานเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 2 ผมได้ออกแบบป้ายคำเตือนให้ล้างมือ กับสื่ออินโฟกราฟิกขั้นตอนการล้างมือ เพื่อใช้ช่วยสอนพี่ชายของผม ขั้นตอนที่ 3 ผมเริ่มทำการทดลอง โดยมีผมกับแม่ช่วยสอนพี่ชายให้ล้างมือ โดยมีสื่ออินโฟกราฟิก และนำป้ายคำเตือนให้ล้างมือและสื่ออินโฟกราฟิก ไปติดตามที่ที่พี่อยู่เป็นประจำ และนี่คือตัวอย่างที่ผมกับแม่ช่วยกันสอนพี่ชาย โดยมีสื่ออินโฟกราฟิกเข้ามาช่วย
มือถูกัน
บอลล้างมือแบบแม่
นี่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 
ทำดูสิ
จะแน่
ดูภาพ ดูตามภาพ
ดูภาพ
ที่หนึ่ง
ไม่
จากการทดลองให้พี่ล้างมือ โดยใช้สื่ออินโฟกราฟิกทั้ง 7 วันพบว่าวันที่ 1 วันที่ 3 พี่ยังไม่ค่อยสามารถเรียนรู้และล้างมือเองได้ ยังต้องดูแบบจากสื่ออินโฟกราฟิก และยังต้องให้ผมกับแม่ช่วยสอน แต่วันที่ 4 ถึง 7 พี่เริ่มเรียนรู้จากสื่ออินโฟกราฟิกได้อย่างถูกต้องเป็นบางขั้นตอน ด้วยตนเองโดยศึกษาจากสื่ออินโฟกราฟิกเอง จากผลการทดลองสรุปได้ว่าสื่ออินโฟกราฟิกสามารถช่วยสอนพี่ชายของผมให้ล้างมือได้เป็นบางขั้นตอน แต่เวลาในการทดลองมีเวลาแค่ 7 วันเท่านั้น ผมคิดว่าถ้ามีเวลามากขึ้นหรือมากกว่านี้ พี่ชายของผมก็อาจจะสามารถล้างมือได้ครบ 7 ขั้นตอน